สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ติ๊งจะพาทุกคนมาชมบ้านทาวน์เฮาส์ที่อยู่ในทำเลรังสิตคลอง2ซึ่งลูกค้านะคะ ชอบถามพี่ติ๊งเยอะมากเลยว่าพี่ติ๊งมีบ้านสภาพดีๆทำเลรังสิตคลองต้นๆให้หนูดูไหมหลังนี้เลยค่ะ หมู่บ้านศุภาลัยวิลล์รังสิตคลอง2ค่ะ หลังนี้เป็นแปลงมุมทุกคนเป็นแปลงมุมในนะคะ และเป็นบ้านที่เปรียบเสมือนบ้านใหม่เลย พี่อยากให้ทุกคนดูคลิปนี้แล้วเข้าไปดูข้างในกันต่อว่าหลังนี้มันมีดียังไง อย่างที่พี่ติ๊งจะต้องพาให้ทุกคนมาชมกันค่ะ สำหรับหลังนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบความเป็นส่วนตัวนะคะ อยากมีบ้านที่แบบเงียบๆแปลงมุมด้านในนะคะ หลังนี้ก็คือจะจอดรถได้2คันสำหรับแปลนของศุภาลัยโครงการนี้นะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่ด้านข้างค่ะ สามารถจะจัดสวนก็ได้หรือแม้กระทั่งถ้าลูกบ้านที่ซื้อบ้านหลังนี้แล้วเนี่ยอยากจะได้พื้นที่ใช้สอยเยอะขึ้น ก็สามารถจะทำหลังคานะคะ ยื่นออกมาคุมพื้นที่ได้เลยนะคะ อายุบ้านที่นี่คือ 3 ปีนะคะ เจ้าของบ้านเนี่ยพี่ติ๊งต้องพูดให้ฟังนิดนึง เจ้าของบ้านดูแลรักษาบ้านดีมากนะทุกคน ถ้าได้ดูแล้วจะรู้ว่าหลังเนี้ยถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านสภาพเดิมโครงการก็จริง แต่ความเดิมของเขามันมีความใส่ใจและมีการรีโนเวทใหม่หมด โดยใช้คุณภาพของที่ดี และเจ้าของบ้านจี้ช่างเองด้วยป่ะเดี๋ยวพี่ติ๊งพาไปดู ก่อนที่จะไปดูในบ้านนะคะ พาดูนอกบ้านก่อนนะคะ บริเวณด้านข้างก็จะมีพื้นที่อยู่ประมาณตรงนี้ 3 เมตรนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านหลังนะหญ้าเนี่ยเจ้าของบ้านดูแลตัดหญ้าเองเกือบทุกวันนะคะ ดูแลรักษาดีมาก แม้กระทั่งสีภายนอก ทุกคนดูได้เลยนะคะว่าสีของทุกหลังกับหลังนี้ต่างกัน 100% นะคะ วัสดุที่ใช้สีตัวนี้คือเจ้าของบ้านไปซื้อสีของเบเยอร์ตัวท็อปแพงสุด ตัวนี้เจ้าของบ้านซีเรียสนะคะ ก็เลยไปซื้อสีตัวนี้มา แล้วให้ผู้ชำนาญการในเรื่องของสีนะคะ มาดูว่าองศาและแสงตกกระทบในมุมบ้านต่างๆ ควรจะใช้สีอะไร นี่แหละค่ะคือความใส่ใจของเจ้าของบ้าน ทาสีตัวบ้านไม่พอนะทุกคนกำแพงก็ทาแล้วใช้วัสดุเบเยอร์เกรดเดียวกันกับตัวบ้านด้วยนะคะ สีภายนอกเป็นสีกึ่งเงา ซึ่งตัวนี้สามารถมีอายุในการใช้งานของสี 10-15 ปี แล้วสีดีเนียนจริงๆนะ อันนี้เนียนจริงๆนะ พี่การันตีได้เลยนะคะจากตา เพราะว่าเราดูแล้วเรารู้สึกว่ากริบมากนะคะ เนี่ยเขาทาสีใหม่หมดนะคะ ตรงนี้ อันนี้คือเป็นพื้นที่ด้านหลังนะคะ ที่เป็นในส่วนของลานซักล้าง ทุกอย่างเป็นของเดิมโครงการจริง แต่อย่างที่พี่บอกเรื่องสีเห็นไหมคะ ดูได้จากสีเลยทุกคนเห็นไหมว่าอันนี้คือของใหม่ ด้านบนคือของใหม่ฝั่งนึงคือของเก่าทั้งหมด แต่ว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เขาซีเรียสคุณป้าซีเรียสมากนะคะ ก็ไปซื้อมาอย่างดีแล้วก็เป็นตัวเช็ดล้างได้โอ้โหกริบกริบจริงทุกคน สำหรับหลังนี้นะคะ นอกจากเรื่องของงานสีแล้วพอเข้ามาในบ้านน่ะรู้เลยค่ะว่าต่างกันยังไง พื้นกระเบื้องข้างล่างทุกคนโอ้โหบอกเลยว่า ต้องเล่าให้ฟังคุณป้าเจ้าของบ้านเล่าให้พี่ติงฟังว่าเดิมเนี่ยโครงการตอนที่ซื้อมาแล้วมันยังอยู่ในประกัน พื้นน่ะมันเกิดการร่อนระเบิดค่ะเขาก็เลยแบบต้องการที่จะให้โครงการเคลมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยโครงการเคลมเจ้าของบ้านไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่งั้นเพื่อความสบายใจค่ะ ก็เลยไปซื้อกระเบื้องเกรดดีมาเลยค่ะ ในลายที่อยากได้นะคะ แล้วก็เอามาให้ช่างโครงการปู ความเนี้ยบถ้าเข้ามาเห็นแล้วจะรู้ว่าพื้นบ้านหลังนี้เนี้ยบมากๆค่ะ ด้วยโครงการแปลนบ้านของศุภาลัยวิลล์โครงการนี้นะคะ ด้านซ้ายมือเขาจะจัดเป็น area living room ค่ะ ซึ่งมุมนี้นะจากที่พี่เคยขายในโครงการนี้มาน่ะบางลูกบ้านนะคะ ก็จะมีการทำ built-in ส่วนนี้แหละ เป็นในส่วนของนั่งดูทีวีนะคะ สันทนาการหรือบางหลังค่ะ เขาก็จะทำมุมตรงนี้เป็นมุมทำงานโต๊ะทำงานหรือมุม work from home นะคะ ซึ่งสามารถจัดสรรได้หมดนะคะ พื้นที่ใช้สอยของหลังนี้นะคะ อยู่ที่ 113 ตารางเมตรค่ะ พื้นที่ดินอยู่ที่ 29.8 ตารางวาค่ะ เป็นแปลงที่มี sizing อยู่ที่ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะทุกคน แล้วก็คุณภาพในเรื่องของวัสดุต่างๆ แล้วก็สภาพบ้านจริงๆแล้ว พี่ติ๊งบอกเลยว่าเอาตรงๆนะ ดีกว่าโครงการใหม่ที่ซื้อแบบแกะกล่องเลยการันตีค่ะดูกันในส่วนของ living room เสร็จแล้วนะคะ area ด้านหลังค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของทำเป็นมุมโต๊ะทานข้าวค่ะ ถ้าลูกบ้านบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะได้พื้นที่ข้างหลังเยอะๆนะ ก็สามารถต่อเติมข้างหลังได้ ส่วนในส่วนของโต๊ะทานข้าวมุมนี้นะ space พอไหมพอค่ะ เพราะว่าพี่ติ๊งไปบ้านของเจ้าของบ้านนะคะ หลังนี้แหละอยู่ด้านหน้านะคะ ตรงนี้ท่านทำเป็นมุมโต๊ะกินข้าวนั่งได้ประมาณ 6 ที่นั่ง สบายๆค่ะ ไม่ได้ดูเล็ก แล้วก็ไม่ได้ดูแบบอึดอัดใดๆ เพราะว่ามันเป็น space จริงที่สามารถใช้งานได้นะคะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมห้องน้ำค่ะ เอี่ยมกริบเหมือนประหนึ่งใหม่จริงๆ ทุกคนเอี่ยมมากทุกอย่างคือ วิกทรงวิกซอคือให้รู้ว่าดูแลดีมาก ดิฉัน confirm การันตีห้องน้ำนะคะ นี่อาบ้าน 3 ปีนะ ปิดและดูแลมาตลอดนั้นใครที่มาดูบ้านหลังนี้ บอกเลยว่าโครงการใหม่ทำเลนี้ติดถนนไม่มีอีกแล้วจ้า พาขึ้นข้างบนกันค่ะ พอขึ้นปุ๊บพี่บอกแล้วใช่ไหมว่าสำหรับหลังนี้เนี่ยเจ้าของบ้านให้ผู้ที่มีความชำนาญการในเรื่องของสีมาดูเลยว่าองศาและมุมตกกระทบของสีจะต้องใช้สีอะไรยังไงพอเราขึ้นไปปุ๊บเห็นเลยค่ะว่ามันมีในเรื่องของแสงตกกระทบแล้วก็สีตกกระทบจริงๆอยากให้ทุกคนมาดูกันมันอาจจะเป็นแค่สีขาวนะแต่มันไม่ได้ขาวธรรมดาค่ะมันมีความแบบดูแล้วดูดีอ่ะสีดูดีจริงเธอเชื่อฉันมาดูกันเร็ว สำหรับชั้นบนนะคะมี 3 ห้องนอนทุกคนห้อง Master Bedroom นะคะจะอยู่ด้านหน้าพี่ติ๊งนะคะเดี๋ยวพาไปดูกันก่อนว่ามันเป็นห้องไซส์ขนาดใหญ่ยังไงนะคะไซส์นี้นะอยู่ประมาณด้วยกะด้วยสายตาประมาณ12ตารางเมตรค่ะแต่ด้วยความที่พอเข้ามาปุ๊บเห็นความใส่ใจและเรดาร์สายตาดิฉันก็มองทันทีจ้า พื้นนะมันเป็นพื้นเดิมนะคะเป็นพื้นลามิเนตโครงการก็จริงเธอแต่มีการเก็บมุมเก็บขอบยาแนวแบบเป๊ะเห็นทุกจุดทุกมุมเธอดู นี่คือฝีมือคุณป้าเจ้าของบ้านจ้ะ ดูแลงานช่างแบบเอาตรงๆพี่ติ๊งอาจจะต้องจ้างคุณป้าไปเป็นแบบ QC ตรวจงานก่อนรับบ้านกันเลยทีเดียวนะเราเห็นเลยว่าโอ้โหคุณป้าใส่ใจมากนะคะงั้นถ้าใครที่ได้บ้านหลังนี้ไปนะบอกเลยว่าถูกส่งมอบต่อจากเจ้าของเดิมที่มีความละเอียดถี่ถ้วนกับการดูแลบ้านมากนะคะบ้านหลังนี้นะคะต้องพูดเลยก็คือคุณป้าติดฟิล์มดำให้ทั้งหลังเพราะบ้านหลังนี้หันหน้าทิศใต้ทุกคนอาจจะมีแสงเข้าบ้านเยอะนิดนึงก็เลยต้องติดฟิล์มดำให้นะคะแล้วก็ผ้าม่านตัวนี้ก็คือติดเอาไว้ให้เลยนะคะสีเทาเนี่ยแบบนี้ค่ะแล้วก็แถมให้เป็นแอร์ของ Mitsubishi ค่ะ Inverter Mr. Slim นะคะติดไว้ให้ใหม่ไม่ใช่ของโครงการนะคะงั้นถ้าใครที่ซื้อบ้านหลังนี้ไปก็จะได้สิ่งเหล่านี้ไปด้วยค่ะไปดูอีก2ห้องนอนกันต่อค่ะ พี่ติ๊งพาไปดูห้องที่2ค่ะห้องนี้จะเป็นห้องที่อยู่ด้านหน้าอยู่ติดกับห้อง Master Bedroom นะคะตรงนี้ก็จะเป็นห้องของลูกก็ได้ หรือแม้กระทั่งจะเป็นห้องที่จะเอาไว้ทำงานก็ได้สำหรับลูกค้าที่ยังไม่ได้มีครอบครัวใหญ่นะคะไซส์ก็อยู่ประมาณ9ตารางเมตรทุกคนห้องนี้ก็เป็น sizing ปกตินะคะแล้วก็จะมีพื้นที่โครงการนี้ต้องบอกให้ดูกันนะคะสำหรับห้องนี้นะคะจุดขายค่ะทุกคนเปิดหน้าต่างเปิดประตูออกมาลมโกรกเลยจ้าบ้านโครงการไหนหรือหลังไหนถ้ามันไม่มีระเบียงออกมามันจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันจะต้องมีนิดนิดหน่อยนึงก็ยังดีซึ่งนี่ค่ะทุกคนออกไปนะฝุ่นสักจุดก็ไม่มีคุณป้าทำความสะอาดดีมาก2ห้องจบไปแล้วค่ะมาดูห้องที่3กันซึ่งห้องนี้จะเป็นห้องที่อยู่ด้านหลังนะคะแล้วอยู่ติดกับห้องน้ำนะคะ3 คูณ 3นะ9ตารางเมตรค่ะห้องนี้ก็อยู่ที่เรานะบางคนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยพื้นที่ในการเก็บเสื้อผ้าเราไม่พอก็จะจัดห้องนี้ไว้เป็นห้องเสื้อผ้าซึ่งเหมาะมากทุกคนอาบน้ำเสร็จก็แต่งตัวจ้าห้องนี้เหมาะเหม่งมากมายเอาตู้ฝั่งนู้นทุกคน แล้วก็ไปแอบปิดตรงนั้นหน่อยนึงเพื่อไม่ให้ใครเห็นเรานะจ๊ะเสร็จแล้วพาเข้าห้องน้ำต่อเลยค่ะห้องน้ำนะคะตัวนี้จะเป็นไซส์ที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะแบ่ง space ให้มีโซนที่เป็น shower โซนเปียกโซนแห้งทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะตัดสีสวยงามค่ะพื้นสีเทาอ่อนทุกคนผนังสีขาวตัดลายโมเสกสีเขียวนิดๆเอาซีนี่ทุกอย่างสะอาดสะอ้านหอมระมุนมากค่ะสำหรับคนที่มาดูบ้านแล้วรู้สึกว่าอยากได้บ้านที่มันเข้ามาแล้ว feeling แบบสะอาดตานะจ๊ะบอกเลยว่าหลังนี้ไม่มีฝุ่นไม่มีไรแน่นอนถ้าใครอยากรู้แล้วว่าหลังนี้ราคาเท่าไหร่ตามชมกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคนที่ตามหาบ้านในทำเลรังสิตคลองต้นๆนะหลังนี้บอกเลยว่าดีแน่นอน 1,000,000%ค่ะถ้าใครดูมาจนถึงท้ายคลิปแล้วอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าหลังนี้ราคาเท่าไหร่หลังนี้นะตอนแรกเจ้าของบ้านจะฝากไปทิ้งขาย3 ล้านกว่าทุกคนพี่ก็บอกไปว่าคุณป้าคะราคาสูงไปนิดนึงค่ะโอเคคุณป้าก็เลยปรับราคาลงมาค่ะเพื่อเทียบกับคู่แข่งในโครงการนี้นะคะซึ่งโครงการนี้ณเวลานี้มีขายเพียงแค่2หลังที่เป็นแปลงมุมเท่านั้นราคาเท่ากันค่ะอยู่ที่ 2,900,000 บาทซึ่งอยู่ที่ว่าลูกค้ามาดูแล้วชอบแบบไหนถ้าชอบหลังพี่ก็คือมุมไหนความน่าสนใจของที่นี่ก็คือไม่ว่าคุณจะมาดูยังไงก็แล้วแต่นะคะความยากของมันคือมันไม่มีบ้านขายทุกคนงั้นถ้าใครที่สนใจอยากจะซื้อบ้านทาวน์เฮาส์แปลงมุมที่มีสภาพเหมือนใหม่ขนาดนี้นะคะอายุบ้านน้อยๆพี่ติ๊งแนะนำหลังนี้เลยนะคะและถ้าใครที่คิดว่าอยากจะซื้อบ้านหลังนี้แล้วทำเรื่องกู้เต็ม 100% หลังนี้สามารถทำได้จริงๆค่ะร้อยถ้าใครที่สนใจจริงก็สามารถติดต่อพี่ติ๊งนะคะได้ที่เบอร์ 0849955364 นะพี่ติ๊งดูแลการขายให้ดูแลสินเชื่อให้ด้วยรับรองว่าหลังนี้กู้ได้ 100% แน่นอนอ้ออีกอย่างหนึ่งค่ะที่จะต้องไม่ลืมบอกนะคะหลังนี้เนี่ยโครงการนิติก็จะเป็นของศุภาลัยดูแลนะคะซึ่งมีในเรื่องของค่าส่วนกลางนะคะที่จะต้องจ่ายกันอยู่ที่ตารางเมตรละ35 บาทค่ะความปลอดภัยต่างๆก็มีแน่นอนนะคะเวลาเข้ามาจากหมู่บ้านก็จะมีการแลกบัตรเรียบร้อยพอถึงเวลาปุ๊บก็จะมีตู้บริเวณหน้าบ้านนะคะมีรปภ.นะคะมาดูแลตลอด 24 ชั่วโมงค่ะงั้นถ้าใครที่อยากซื้อโครงการที่เป็นโครงการคุณภาพติดถนนการดูแลรักษาดีเพื่อนบ้านดีจอดรถไม่มีปัญหานะคะพี่ติ๊งแนะนำสำหรับหลังนี้เลยนะคะติดต่อแล้วก็โทรหาพี่ติ๊งได้ตลอดเลยนะคะและเรามาติดตามชมกันคลิปหน้าค่ะว่าพี่ติ๊งจะพาไปดูบ้านมือสองสภาพดีหรือบ้านรีโนเวทหลังไหนที่พี่ติ๊งทำแบบสวยๆเลิศๆอีกบ้างสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ